มาพามาเบิ่งแม่น้ำเด้อจ้ะเด้อ
Gå ut och filma. Gå ut och se om det är hårt så du kan gå på det.
อือหือบ่ลงจากบ่ลงจากรถเด้อจ้ะเด้อหนาว สิมาให้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งแม่น้ำขนาดแม่น้ำยังเป็นน้ำแข็งจักหน่อยก็สิมีรถแล่น
Gå ut och filma.
แหน่
Jo, gör det.
แน่ยอคัน
Nej, det blir bättre film då.
อืม Ta ner med den det här innan อ่าไอ้เบิ่งหมองตกอันกุ้งตกอันนี้เบิ่งมีแต่แต่น้ำแข็ง เต็มไปเบิดเอาโลดแม่น้ำน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เบิดหนาวหลายพ่อใหญ่ไล่ขายลงจากรถไปถ่ายบ่บ่ลง <laughs> Jag inte tar han med filma. Han stannar det nej.
Gå ut. Gå, gå.
แล้วเบิ่งอันแน่ jag tar inte dem där. อ๋อ หนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วไปทำกลัวบ่ลงจากรถ
Det går inte att fiska kräftor nu.
แน่ <laughs> แต่กลัวอีกแต่หนาวหนาวหลายบ่ลงจากรถอะพ่อใหญ่ไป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 ซั่นดอกว่าเออเดี๋ยวสิมี เอ็ม พี หนึ่ง เอ็ม พี สองเด้อจ้ะเด้อเออพากันเอาหมาออกขี่ออกเหี่ยวเนาะจ้ะกลัวแม่เด้อหนาวหลายจนว่าเป็นน้ำขอกน้ำแข็ง เป็นแค่ขนาดสองมือนึงได้จ้ะสองมือเป็นน้ำแข็งเบิดอือหือพ่อใหญ่ถ่ายให้เบิ่งเบิ่งเมืองเก่าเขาเจ้าหม้องที่เคยตกปลาตกกุ้ง มีแต่แต่น้ำแข็งไปเบิดเอาโลดอืมแล้วเบิ่งเรือเขาบ่เอาขึ้น Det här båt det har it här.
Mm. Den kan ligga i vattnet, det är stålskrov på den där.
อืมอันละโอ้ยตะกี้มันมีเรือจอดหลายหลายเด้อ จ้ะ
De här är nog värre med om det är plastbåtar.
อืม อืม พ่อใหญ่พามาอันเลาะไกลๆแม่น้ำนี่ดอมชิปปะแทดเด้ คุณอาจารย์ ไปเบิ่งแม่น้ำ อืม มองตกกุ้งตกปลา เรือเขาบ่เอาขึ้นก็เป็นน้ำแข็งเบิดละจ้ะนี่ จักหน่อยเขาขับรถเล่นแถวๆนี้ตอนนี้ ขับรถเทิงแม่น้ำจักหน่อยก็สิได้มาเบิ่งคือกันนะจ๊ะ เอสนอตได้ดอมเชื่อล่ะแม่
Ja, det blir nog det.
อ่า
Om det är så här kallt länge så kan de åka på isen snart.
อ๋อ Hur många grader ute?
Sju.
คุย โอ้ยหนาวลบเจ็ดจ้ะลบเจ็ดเบิ่งนะ รถแต่เขาเนาะ เป็นน้ำแข็ง อืม น้ำเด้นี่จ้ะน้ำเด้ มันเป็นน้ำรอบไป นี่เพิ่นอยู่นี่แต่ว่า เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งเบิดแล้ว แม่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเบิดแล้ว อืมตะเวนกำลังขึ้น Det solen ja liten น่าจะ คลิปก็สิบ่ยาวปานใดดอกเด้อจ้ะเด้อสิเอาให้เบิ่งคลิปสั้นๆ เน้นๆ <laughs> ช่วงนี้มันมีแต่แม่น้ำเลยนี่มันนั่น นี่เบิดแล้ว สิพาไปบ้าน ยาย เนี่ยหุ่นเข้ามาแฮะ ว่า
Ska vi filma himlen?
อ๋อ นั่นละ ฮ่าฮ่าอืม มื้อนี้วันศุกร์